สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ววันนี้เกม Higan Eruthyll นะคะ เปิดให้บริการแบบ Soft lunch เป็นวันแรกนะคะเพื่อนๆ อาจจะเป็นแค่แบบบางประเทศสักนิดหนึ่งแล้วเสียใจอ่ะ คือคนลงทะเบียนล่วงหน้าไปนี่เยอะมากๆเลยนะคะเกมนี้แต่ตอนนี้เนี่ยเปิด Soft lunch แค่เฉพาะ 3 ประเทศเท่านั้นก็คือสิงคโปร์ มาเลเซีย แล้วก็แคนาดานะคะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ VPN หรือว่ามี ID Store 3 ประเทศนี้นะคะ ก็จะสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะสำหรับเพื่อนๆบางคนเห็นเขาบอกว่า ไปดาวน์โหลดตัว APK แล้วก็ต่อ VPN เล่นได้นะถ้ายังไงเดี๋ยวลองดูกันอีกทีนะคะ แต่ว่าของเรานี่ดาวน์โหลดจาก store โดยตรงคือความปลอดภัยเนี่ยมันจะมีสูงกว่าไงเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราดาวน์โหลดจาก store โดยตรงนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะแวะไปดูกัน ลองเล่นกันนะคะว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นยังไง เป็นเกม RPG ใช่ไหม เกมนี้สะสมตัวละคร ภาพสวยน้องๆน่ารักกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้าไปดูกันสำหรับเกมนี้เนี่ยมันจะมีเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น soft launch อยู่ 1 เซิร์ฟเวอร์เท่านั้นเองนะคะ ก็จะมีสามารถล็อกอินได้ด้วย ID ที่เป็นของ iOS แล้วก็ ID ของ Google นะคะเพื่อนๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น ID Bilibili นะคะ ก็จะเป็น 3 ID ซึ่งเราไม่สามารถเข้าแบบ Guest ได้ เพราะฉะนั้นใครสายรี ID นี่แบบว่าหมดสิทธิ์เลยนะคะเกมนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปลองเล่นกันเลยดีกว่า เข้ามาสู่ฉากต่อสู้แล้วนะคะ เราจะต้องมาจัดทีมกันก่อนเลย ตอนนี้เรามีตัวละครเพียงแค่ 3 ตัวเท่านั้น จะต้องเอาลงตามตำแหน่งที่เขาบอกก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงต้นเนี่ยจะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับระบบการต่อสู้ต่างๆ นี่นะคะ ระบบการต่อสู้ของเกมนี้นี่ มีระบบธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ลมน้ำและไฟนะคะ ชนะทางกันเป็นแบบลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มีธาตุแสงกับธาตุความมืดด้วยนะคะ ถ้าขึ้น damage แดงเนี่ยนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับการโจมตีธาตุ ถ้าเป็น damage สีขาวเนี่ยจะเป็น damage การโจมตีทั่วๆไปนะคะสำหรับ damage สีเทานะคะ จะเป็น damage ที่ได้รับจากการเคาน์เตอร์นั่นเองนะคะ โอเค ไปเราไปลองลุยกันสักด่านหนึ่งนะคะ เพื่อนๆว่านี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปเลย Adventure โซนที่เปิดอยู่เนี่ยก็จะค่อยๆทยอยเปิดโซนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่เลย gateway ที่1โอเค มาแล้ว โอ้ ดูฉากสวยมากเลยเพื่อนๆ แล้วก็ฝ่ายศัตรูนี่ก็เท่มากด้วยนะคะ จะต้องมาสู้กับตัวเวท Dream Prophet ก็จะมีบอกด้วยนะคะว่าระดับของเลือดของพลังของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ของแต่ละตัวมี skill ของศัตรูบอกด้วยนะ โอ้ แจ๋วดิ แต่ตอนนี้ขอเราลองอะไรนิดนึงนะ จัด formation ใหม่กันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆ นี่ formation ทีมเราตอนนี้ ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเขาจะมีมาให้นะ ตัวโจมตีประชิด1ตัวก็คือตัวน้องดาบข้างหน้า ตัวเวทที่เป็นตรงนี้นะคะ ข้างหลังตรงนี้ แล้วก็มีน้องขวาน ทางด้านหลังนู่น ทางด้านหน้านู่น แล้วก็ด้านหลังสุดนะคะ จะเป็นตัวฮิลอันนี้ แล้วก็เราสามารถยืมตัวที่เขาให้เอามาลองเล่นได้ นี่เพื่อนๆ ตอนนี้มีตัวให้ลองเล่นก็คือนี่นะคะ นี่เลย อิลูย่า เป็นตัวระดับ SSR เลยนะ เดี๋ยวเราจะเอามาแทนนี่ก็แล้วกัน น้องขวานเก็บก่อน อยากเอาตัวนี้มาลองมากเลยอ่ะ เห็นมีอยู่ในตู้กาชาด้วย ซึ่งเขาน่ารักมากเลยเพื่อนๆ เวลาเราลุยด่านนะคะ นี่เลย ใส่ได้ทั้งหมด 4 ตัว และก็เราสามารถกด Auto Formation ได้ด้วยนะ แต่ว่าเราจัดเอาประมาณนี้ก็แล้วกัน ไปเริ่มลุยกันเลย ไฟ น่า มาแล้วนะคะ โอ้ เวลาเราต่อสู้เนี่ย เขาจะโจมตีโดยอัตโนมัติเมื่อเราเก็บค่า Energy หลอดสีฟ้าทางด้านล่างได้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถกด skill ได้นะคะเพื่อนๆ โดยการเรียกใช้การ์ดที่ขึ้นมาทางด้านขวามือ ค่อยๆโจมตีไป เอ้ย อยากลอง skill ของนี่ อีลูยานิดนึง ใช่ไหมน้องชื่อนี้ไหม จะไม่ได้รู้แต่น้องเท่มากเลย โอ้และข้างหน้ามีของอะไรเนี่ย sketchbook นะคะ ภาพวาดเหรอ โอ้ สะสมภาพครบแล้ว เราจะได้ตัวนี้มาใช้งานด้วยนะคะ ลูโคระดับ SR เป็นตัวฮิวธาตุแสงอีกหนึ่งตัว เอ้ย เยี่ยมเลย
素晴らしい指揮でした。
ไป
このまま進めましょう。
อีกสักด่านไหม อีกสักด่านก่อนที่เราจะไปดูว่าเขาแจกอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกาชากันนะคะ ด่านนี้มี gardener ที่ซ่อนอยู่ เราจะต้องทำลายสิ่งกีดขวางเพื่อที่จะไปจัดการกับเจ้าตัว gardener ตัวนั้นนะคะ ได้สิ ง่ายอยู่แล้ว สายบวกค่ะ เร่งเวลาการต่อสู้ได้นะคะเพื่อนๆ ความเร็วในการโจมตีในด่านนี่ แล้วก็มีระบบ auto ด้วย ขอ heal ก่อนนิดนึง แล้วก็ damage จัดการไปเลย
歪んだ運命、
เอ้ย
悲しいことです。
ตอนแรกคิดว่าระบบการ์ดมันจะยาก ไม่ยากเพื่อนๆ ถ้าเราจำไม่ได้เนี่ย ล่างการ์ดมันจะมีเขียนอยู่ว่าการ์ดนี้เป็นการ์ด damage การ์ด heal หรือว่าการ์ดแบบว่าขัดขวางฝ่ายศัตรูนะคะ มาดู ulti ของตัวนี้ซะหน่อย
うん。やっぱり失敗作は壊して作り直
เอ้ยชอบ เท่ ตายไหม ตายไหมก่อน เราจะเอาอีกตัวลง โอ้ ตัวเดียวนี่ก็จัดการได้แล้ว โอ้เดี๋ยวติดอะไรก็ไม่รู้ด้วยอะข้างหน้าเมื่อกี้นี้ ได้การ์ดมาอีก1ใบนะคะเพื่อนๆ ต้องสะสมครบ5ใบใช่ไหม5หน้า โอ้ย อีกด่านหนึ่งนู่นเลยอ่ะ 1-18 โอ้ยด่านเยอะแฮะ
戦利品はいっぱい回収しないと。
โอเคเราลองการต่อสู้คร่าวๆกันก่อนก็แล้วกันเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไป รับของที่เขามีแจกในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองไปสุ่มกาชากันดู ขอแอบดูอีกทีนึงได้ไหมว่า ไอตัวทดลองเล่นเนี่ย เอ้ย เราเอาตัวทดลองมาผ่านด่านได้ด้วยนะ เฮ้ย เกมนี้ก็เล่นแบบเล่นง่ายเลยอะ แต่ว่าตัวทดลองเนี่ยจะมีจำกัดวันอยู่นิดนึง เราไปดูพวกประกาศพวกอะไร สักหน่อยละกันนะคะ คือมันเป็น soft launch น่ะ soft launch นี่เราไม่แน่ใจว่าความหมาย soft launch เกมนี้จะเหมือนเกมอื่นหรือเปล่า คือไม่ลบข้อมูลแต่ว่ามันจะเป็นเซิร์ฟพิเศษสำหรับ soft launch คือเราสามารถไปเล่นใหม่เซิร์ฟอื่นก็ได้ตอนที่เขาเปิดจริงอะไรเงี้ย คือตอนเปิดจริงเนี่ยมีเซิร์ฟใหม่แน่นอนนะคะเพื่อนๆ อ๋อ ก็จะเป็นช่วงที่แบบให้เราเอามาลองใช้ได้เลยตอนช่วงที่มีตู้ SSR ตอนช่วงนั้นใช่ไหม เฮ้ย นี่ไง น้องเขาอยู่ตู้นี้ ตู้ที่2นะคะนี่ เอ้ย อยากได้ เพชรมีเปล่า เพ <laughs> ชรก็มี เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ รับของแจกก่อนว่าช่วงนี้แจกอะไรเยอะไหมนะคะเพื่อนๆ ช่องจดหมายกันก่อนเลย ก็มีแจกพวก อาหารเพิ่มค่าความสนิทอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ มีอะไรอ่ะ อันนี้เป็นพวกของประดับ เพิ่ม affinity เขาเรียกอะไรอ่ะ เพิ่มค่าความสนิทของตัวละคร แล้วก็มีพวกนี่รูปโปรไฟล์ อวตาร รูปอวตารนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีเพชรแจกด้วย เพชรเกมนี้จะเป็นนี่ เป็นคิ้วนี่นะคะ Genesis อันเนี้ย ไอคิ้วเนี่ย แล้วก็มีรางวัล Pre-Register Reward อ๋อ Pre-Register ได้น้องคนนี้มาเลยนะ มีเดียตัวเวทท่าแสงเป็นตัว damage แบบ AOE นะคะ ไอ้ เจ๋งดิ เอ้ย ก็เท่ากับว่าเดี๋ยวเราก็มี SSR ยืนพื้นแล้วตัวหนึ่ง มีตัวรองตัวหนึ่ง แล้วก็ <laughs> ก็เล่นสบายอะ เล่นสนุกอะ เล่นได้เรื่อยๆนะคะ
メディのチャンネルへようこそ。
นะ สวยงามค่ะ เยี่ยม ได้รูปอวตารมาให้เปลี่ยนเยอะแยะเลยอะ กดรับก่อน รับอีก ได้รูปอวตารของน้องมีเดียมาด้วย เอ้ย เจ๋ง มีอะไรอีก มีอะไรอีก แล้วก็มีนี่นะคะ รางวัล เป็นช่วง quest ตอนเปิดเกม Ume Adventure นะคะ เมื่อเรา level up ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะได้ของพวกนี้นะคะ มีตั๋วสุ่มด้วย เฮ้ย แจ๋ว ไอ้นี้เอาไว้ทำอะไรอะ่ะ อ๋อ เป็น potion เพิ่ม EXP อัปเกรด character นั่นเองนะคะ อันนี้ เอาไว้ up level ตัวละคร ได้เวลาไปสุ่มกาชากันแล้วแหละไหม ฮ่าฮ่าฮ่าไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือเปล่า ถ้าโชคดีเดี๋ยวไว้เรามาลุยด่านกันต่อ อีขอสักนิดนึง มันจะมีตู้ที่ได้ตัวนี้ด้วยนะเพื่อนๆ คือการันตี SSR เลยอ่ะ อุ้ยเสียวได้น้องมีเดียจังเลย เดี๋ยวมันจะซ้ำอ่ะ เอ๊ะ สุ่มทีแรกครึ่งราคาด้วยนะคะ เฮ้ย ไม่ใช่ทีแรกเขาบอกว่า 20 ทีแรก คือใช้ตั๋วแค่ 5 เท่านั้นเอง จริงเปล่า เออ ใช่ แต่ว่าตั๋วอีก 4 ใบเนี่ย เราต้องหาเพชรให้ครบ 720 ก่อนละงั้นตู้นี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปสะสมเพชรแล้วเดี๋ยวคราวหน้า เรามาสุ่มตู้นี้ดีกว่าว่าจะได้ SSR ตัวอะไร โอเค งั้นเราไปสุ่มตู้ที่เป็นนี่ดีกว่า เป็นพวกใช้ Starlight พวกนี้ดีกว่านะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีตู้น้องหัวใจนี่แหละ ที่ใช้ไอ้นี่นะคะ ใบสีม่วง โอเค พร้อมกันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้ว สุ่มได้2 multi ค่ะ 10 ทีเนี่ยใช้เพชร 3,000 ถ้าทีเดียวเนี่ย 300 อุ้ยไม่มีลดราคาเลยอะแล้ว rate ล่ะ ขอดู rate เกมนี้นิดนึงนะคะ rate เกมนี้ตัว SSR อยู่ที่ 2% ตัว SR อยู่ที่ 19% ตัวระดับ R อยู่ที่ 79% นะคะ rate ค่อนข้างน้อยนิดนึง แล้วก็สำหรับตัวหน้าตู้ก็จะเป็น rate up ขึ้นมา 50% นะคะ โอเค เอาดี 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 ตัวนี้แหละ เอาแล้วนะ ฮึบ ฮึบ มา SSR อีกสักตัวน่ะ ใครก็ได้ เอาก็ skip ได้นะ แต่เราอยากโยงจังเลยอ่ะ เขาบอกให้วาดรูปดาวเหรอ ดาวบ้านเราเป็นแบบไหน <laughs> ดาวบ้านเรามันจะเป็นแบบนี้ กิกิกากา กิกิกากา เอายัง พันกันมั่วไปหมดแล้วเนี่ย เอายัง เอายัง โอเค ไป ไม่มีแสงแบบชุฟริงฟริงอย่างเงี้ยเหรอ ปิ้ง ติงตัง เอ้ย สีม่วง เดี๋ยว มี replay ด้วย
私はユーフェリ
โอ้ย
ア。いろいろあったけど、
ทำให้เราตื่นเต้น
今はただの劇団員よ。
ตัวแรกนะคะ
あなたが新しい団長代だね。
ยูเฟเรีย
よく掛け合わせていこう。
ระดับ SR นี่ไง ที่ช่วงนี้ ไอดีนั่นอะ Battle Pass เขามีนี่ด้วย skin
はじめまして。
อุ๊ยตัวละครน่ารักมากเลยอะ
あなたは運命を信じますか？
ตัวระดับ R
猫が来ましたよ。
โอ้ย ได้โคโค่มาแล้ว
お役に立てるよう
เอ้ย ถ้าเราได้โคโค่มาแล้วตัวหนึ่งเนี่ย
全力で頑張ります。
เดี๋ยวเราผ่านไอ้ quest ด่านหนึ่งนะ เราก็จะได้เอาโคโค่มาอัพดาวนะคะ ไปต่อ
はじめまして。
ปึ๊บ น้องโคโคอาอีกแล้ว
あなたは運命を信じますか？
อ่านว่าอะไรอะ <laughs> ระดับ R อีกแล้วนะคะ
これはこれは。
ไม่เอาสิ ระดับ R ไม่ต้องมาบ่อย
白鳥さんと私をここに置いてく。
โคเดียวเหรอ
こんにちは。
อูมิ
私はここは気前よく材料を使わせてくれるなんて。
ระดับ SR อีกตัวหนึ่งนะคะอามาน ตัวนี้เป็นตัวแท้งเหรอ
ここに。これはこれ。
เอ้ย
国会の虚像は崩れました。
โอ้โหอาสาอีกแล้ว
今後。
โอ้ย เกลือค่ะ เกลือจัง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 หนับหนับเลย โอ้ไอสีทองที่เราได้มามันเป็นอันนี้เหรอ Character Star Dust เหรอ โอ้ย ไม่เกลือแบบนี้สิ เพื่อนๆ เราจะต้องใช้สูตรลัดแล้วล่ะ สูตรลัดถ้าไม่ตายเด็ก มา ดาวเดิมอะไร skip เลย ปริง โอ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อน ไม่มา ไม่มีตัว SSR มาสักตัวเลยอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะเอาน้องที่มีตอนนี้เพื่อนๆ มาอัพดาวอัพเลเวลแล้วเดี๋ยวเอาไปลุยด่านกันก่อน เดี๋ยว ยัง soft launch <laughs> soft launch เกมนี้ยาวนะคะ ยาวไปจนถึงนู่นเลยอะ่ะ จนถึงเปิดจริงเลยอะ่ะ คือเหมือนกับ เอาจริงๆมันก็เหมือนกับคือเปิดแล้วนั่นแหละนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะแวะเวียนมาเล่นเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เกมนี้ก็ยังมีระบบอื่นๆอีกมากมายรวมถึงอีเวนท์ที่อัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆเราสามารถ จะจัดทีมอัพตัวละคร เสริมพลังตัวละครต่างๆนะคะ ก็มีระบบ union เป็นระบบกิลด์ด้วย แล้วก็มีไกด์ในการลุยด่านต่างๆนะคะ มี นี่ ดินแดนที่เป็น Outland เราสามารถไปผจญภัยกันต่อได้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวเราแวะมาลองเล่นกันต่อเนาะ ตัวละครที่มีตอนนี้ก็มีแค่ตัวนี้แหละที่เป็นเดอะแบกนะ เป็นตัวทดลองใช้ฟรี ซึ่ง โอเคเลยล่ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องเอาน้องมาครอบครองให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามาลุยกันต่อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย